อ้าวตัดเลยงัดเลย วันก่อนล้อหน้าวันนี้ล้อหลังนะครับนี่ กับเจ้าเวฟหนึ่งสองเฮ้ยไม่ใช่เวฟร้อยสิบไอ นะครับปีสองพัน สิบเก้านะครับคันนี้ใช่ไหมโซ่ สิบเก้าแล้วเนาะ เอออ่ะ ซี่ลวดนะครับขยันขาดบ่อยนะครับ อ่ะมาที่นี่ ไม่เป็นไร จัดให้ได้ ให้รอไหมไอ้ยะ เวลาคำว่าละคำว่าลีเด็ด
ดูประเก็นเขานะ
เออ เออ
ขับยากมาก
เลอ
ขับยากผมขับมา
ลูกอะไรเนี่ยโซ่
ห้าเจ็ดมั้งห้า
โอ้
ห้าเจ็ดก็ขาดหรือเปล่า
ชักด้วยนะครับนี่ เสียงไม่โหดหรอวะ
แต่ขี่มาเต็มรถเลย
ฮะ ฮะ
ลองสตาร์ทฟังเสียงไหม
เออลองสตาร์ทฟังเสียงดูสิ ระวังล้มแล้วลูกนะเฮ้ยจะล้มหรือเปล่าวะ เออ เออเอออ่ะค่อยค่อยใส่นะเสร็จก่อนก็ได้ลูกเหมือนจะ เออ
สตาร์ทยาก
สตาร์ทยากว่ะ อ่ะแกะมา อ่ะอากาศร้อนนะครับวันนี้ อ่ะแกะมาเลยนะครับ นี่ ส่วนมากนะครับทำเองนะครับน้องๆนะครับตอนนี้เก่งกันนะครับ ศึกษาข้อมูลจาก YouTube จากเพจนะครับจาก TikTok นะครับแล้วก็เอามาลงมือทำเอง สั่งของออกมาจากข้างนอกนะครับอะไหล่รถเดี๋ยวนี้ ถือว่าโอเคกันนะครับอยู่ทุกที่ทุกจังหวัดนะครับเดี๋ยวนี้ทำเองหมด
เออเจ้ามือสะอาดนี่ อืม เออ เออก็เองเธอละเธอเรา มาเดินเด็ก
นี่นะครับสารซี่หลบปั๊มนะครับก็จะประมาณนี้นะครับนี่ อ่า ปั๊มแต่งนะครับนี่ ก็เลยต้องได้สารนะครับหลบข้างในหมดเลยนะครับไม่ต้องเอาซี่ออกมาด้านนอกนะครับเหมือนกับ ฝั่งนี้นะครับสลับเข้าสลับออกนะครับ ฝั่งนี้เอาเข้าด้านในหมดเลยนะครับ พัดเต็บเลยหนู ไป ลองสักรอบไป เสร็จเรียบร้อยนะครับ โอ้คันนี้ไม่มีเบรกหลังด้วยนะครับนี่ ใช้แต่เบรกหน้าอย่างเดียวนะครับ